ธรรมะ หรือ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ที่พระองค์ทรงแสดงตลอดพระชนมชีพ สี่สิบห้าพรรษานี่มีเยอะมาก เฉพาะที่รวบรวมมาเป็นพระไตรปิฎกก็ หลายสิบเล่มนะ สี่สิบห้าเล่มบ้าง แปดสิบเล่มบ้าง ว่ากันว่านี่มีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่ถ้าจะสรุปย่อๆนะ ก็เหลือแค่สอง ก็คือ จริยธรรมนะ กับสัจธรรม พุทธธรรมเนี่ย ที่มีมากมาย ก็ล้วนแต่ประกอบด้วยสองส่วนนี่แหละคือจริยธรรมกับสัจธรรม จริยธรรมก็คือคำสอนเกี่ยวกับความดี ส่วนสัจธรรมก็เป็นคำสอนเกี่ยวกับความจริง ความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำ สัจธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรเข้าถึง หรือว่าเข้าใจ แต่ที่จริงคำว่าควรนี่ก็อาจจะเบาไปนะ คือถ้าปรารถนาความสุขเนี่ย ปรารถนา ชีวิตที่ห่างไกลจากความทุกข์เนี่ย ความดีคือสิ่งที่ต้องทำเลย แล้วก็สัจธรรมหรือความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจเข้าถึง ถ้าจะปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ต้อง ครอบคลุมทั้ง จริยธรรมแล้วก็สัจธรรม การปฏิบัติธรรมที่พระเจ้าจำแนกมาเป็น ไตรสิกขาก็ดี อริยมรรคมีองค์แปดก็ดีเนี่ย ถ้าเราพิจารณาดูเนี่ยก็คือ การฝึกฝน เพื่อที่จะ ให้เรา มีกายวาจา ที่ประกอบไปด้วยความดี ที่จริงรวมไปถึงกายวาจาแล้วก็ใจด้วยนะที่ประกอบไปด้วยความดี และขณะเดียวกันก็ ไปขั้นหนึ่งก็คือว่า ฝึกใจให้เราเนี่ยฝึกใจให้เห็นความจริง ทานศีลเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ความดี ความดีทางกายทางวาจา ส่วนภาวนาเนี่ยก็เป็นการ ฝึกจิต ในด้านหนึ่งก็ ให้จิตมีคุณภาพที่ดี เกื้อกูลส่งเสริมความดี แต่สุดท้ายเนี่ยนะก็ การภาวนาก็เป็นไปเพื่อ ให้เห็นความจริง การทำความดีกับการเห็นความจริงเนี่ย มันเป็น เป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญนะของชาว มันจะขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้เลย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ มักจะเข้าใจว่าพุทธศาสนาสอน แต่ความดี สอนให้ทำความดี ทางกายทางวาจาหรือทางใจ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เราควรทำมากกว่านั้นนะก็คือฝึกใจให้เห็นความจริงด้วย ในโอวาทปาติโมกข์เนี่ยนะมันก็มี คำสอนพื้นฐานอยู่สามข้อเนี่ย การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อม และการ ชำระจิตให้ผ่องใสหรือขาวรอบ สองข้อแรกนี่เป็นเรื่องของการทำความดีนะซึ่งก็รวมถึงการไม่ทำชั่วด้วย ข้อที่สามเนี่ย การชำระจิตเนี่ย นอกจากชำระจิตให้ หรือฝึกฝนจิตให้มีความดีแล้วเนี่ยนะ ต้องฝึกฝนจิตให้เกิดปัญญา จนเห็นความจริง และถ้าเห็นความจริงอย่างถ่องแท้เนี่ยนะ จิตก็จะ ไม่เป็น ไม่มีหรือไม่เป็นที่ตั้งให้กับกิเลสหรืออวิชชาได้ กิเลสอวิชชาความทุกข์ก็ไม่สามารถจะ มีที่ตั้ง นะอยู่ในจิตใจของเราได้ แต่ว่า ส่วนใหญ่เราก็มักจะ จำได้แต่สองข้อแรก หรือว่านึกถึงแต่สองข้อแรก ซึ่งเรียกรวมๆว่าการทำความดี จริงๆการเพียงแค่ทำความดีนี่มันก็ มีอานิสงส์มากมายนะ มีประโยชน์ต่อชีวิตของเรามากทีเดียว เพียงแค่เรา ถือศีลห้า รักษาศีลห้าให้ดี สม่ำเสมอ นะ แล้วก็มั่นคงเนี่ย มันก็ช่วย ป้องกันความทุกข์นานับประการเนี่ย ไม่ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เอาเพียงแค่ศีลข้อที่ห้าเนี่ย นะ ถ้าเราปฏิบัติได้เนี่ย นะห่างไกลจากสุรายาเมาเนี่ย เพื่อมันช่วยป้องกันความทุกข์มากมายเลยนะ นอกจากจะช่วยป้องกันไม่ให้สุขภาพย่ำแย่ นะเพราะโรค ตับแข็งนะหรือว่าโรคมะเร็ง นะหรือว่าโรคนานาชนิดแล้วเนี่ย มันยังช่วยประหยัดเงินทองไปได้เยอะเลย ไอ้การที่จะหมดเงินไปกับเหล้า เสร็จแล้วงานการก็ไม่ทำเพราะว่ามึนเมา อันนี้ก็ตัดไปได้เลย รวมทั้งความทุกข์ ที่เกิดจากอุบัติเหตุเพราะขับรถเมา อันนี้ก็ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะถ้าเรานะ ไม่กินเหล้าไม่เสพยา ไอ้ความทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนในครอบครัว เพราะมึนเมาจนกระทั่งทำร้ายเขา ตบตีเขา หรือทะเลาะกันเพราะว่า นะไม่เป็นอันทำงาน อันนี้ก็ตัดทิ้งไปได้ รวมทั้งคดีความ นะที่เกิดขึ้นเพราะ การเมาสุราอาละวาดวิวาท ทำร้ายผู้คน ทำร้ายข้าวของหรือว่า ไปขับรถชนเขา ตาย นะถูกเขาฟ้องร้องเรียกเงินนะเป็นล้านหรือหลายสิบล้าน ไอ้ปัญหานี้ก็ตัดทิ้งไปได้ เพราะฉะนั้นพิจารณาดูนะแค่ ศีลข้อห้าข้อเดียวเนี่ยนะถ้าเรารักษาไว้ได้ มันช่วยป้องกันความทุกข์ต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นกับเรา เงินก็ดีงานก็ดีสุขภาพก็ดีความสัมพันธ์ก็ดี รวมทั้งชีวิตเนี่ยนะ มันก็ไม่ ต้องกระทบกระเทือน ก็ เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็ลดไปได้เยอะ ก็มีโอกาสที่จะอยู่เย็นเป็นสุขได้ ศีลข้ออื่นก็เหมือนกันนะนะเพียงแค่เรารักษาเอาไว้ ไม่ลักขโมยไม่คดโกงไม่คอร์รัปชัน มันก็กันความทุกข์ไม่ให้เกิดขึ้นกับเรา อีกมากมาย งั้นความดีเนี่ยนะมันเป็นกำแพง นะ ที่มองไม่เห็น แต่ว่าช่วยป้องกันความทุกข์ป้องกัน เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะไม่ให้มาถึงตัวเราได้มากมาย โดยเพราะถ้าความดีนั้นเนี่ยนะไม่ได้จำกัดเฉพาะศีลห้าแต่ขยายความไปถึงการ ให้ทาน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะ อย่างที่เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องสังขาวัตถุสี่เนี่ย ทาน ปิยวาจาอัตถจริยา สมานตตาเนี่ย สี่ข้อนี้นี่ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมฝ่ายดีนะ เราเรียกว่าเป็นความดีจะเรียกว่าเป็นศีลก็ได้ ศีลนี่เราอย่าไปเข้าใจว่า ไม่ทำอย่างง้นไม่ทำอย่างนี้อย่างเดียว แต่รวมถึงการทำความดี นะด้วยทานด้วยสิ่งของเรียกว่าทานด้วยคำพูดเรียกว่าปิยวาจา ด้วยการกระทำเรียกว่าอัตถจริยา แล้วก็ด้วยการไป ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะเสมอบ่าเสมอไหล่หรือว่าสมานอัตตาให้เป็นอันหนึ่งกันเดียวกันกับผู้คนทั้งหลาย ด้วยจิตเมตตาปรารถนาดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นความดีนะเป็นศีลเหมือนกัน แต่ว่าความดีเราไม่ได้ทำด้วยกายด้วยวาจาเท่านั้นนะเราทำด้วยใจด้วยหรือว่าการฝึกจิตให้ มีคุณภาพที่ดี เช่น มีความคิด ที่ ปลอดจากความโลภนะ นะความคิดที่ปลอดจากความโกรธ นะความคิดที่ปลอดจากความมุ่งร้ายเนี่ย ที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะเนี่ย อันนี้ก็เป็นนะ ความดีนะที่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกัน นะไม่ให้เกิดความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจ ถ้าเรามีความคิดที่ปลอดจากความโกรธนะ ไม่มีความมุ่งร้ายเนี่ย ไอ้ความเครียดความวิตกกังวลนะความรุ่มร้อนในจิตใจ จนกระทั่ง ล้มป่วยหรือเป็นโรคความดัน หรือว่า เส้นเลือดในสมองแตกนี่ก็ตัดทิ้งไปได้ เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าเนี่ยความดีเนี่ยมันเป็นกำแพงที่ ช่วยป้องกันสกัดกั้นความทุกข์ มากมายหลายประการเนี่ยไม่ให้ เกิดขึ้นกับเรา หรือว่ามาถึงตัวเราได้ แต่ว่า มันยังไม่พอนะ มันยังมีความทุกข์อีกหลายอย่างเนี่ย นะที่สามารถก้าวข้ามกำแพงแห่งความดี นะแล้วก็มาถึง ตัวเราได้ ทำดีแค่ไหนนะ มันก็ต้องเจอทุกข์บางอย่างเช่นความเจ็บความป่วย จะทำดีแค่ไหนนะ มันก็ต้องเจอความแก่ความชรา ความข้องขัดติดขัดของร่างกาย นะ ซึ่งก็นำมาซึ่งทุกขเวทนา ทำความดีอย่างไรมันก็ต้องเจอความพลัดพรากสูญเสียนะไม่ว่าจะเป็นคนรักของรัก อันนี้คือสิ่งที่ต้องตระหนัก เพราะอะไรนะเพราะว่า ความแก่ก็ดีความเจ็บป่วยก็ดีความพลัดพราก สูญเสียก็ดีรวมทั้งความตายด้วย นะมันเป็นสัจธรรมเป็นความจริงที่ไม่มีใครหนีพ้น คนดีหรือคนชั่วก็ต้อง ต้องประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเราทำแต่ความดีแล้วเรา ไม่เปิดใจให้เห็นความจริงนะ พอมันมีความทุกข์ที่ว่าเกิดขึ้นเนี่ย เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายนะ หรือว่าพลัดพรากสูญเสียคนรักของรัก ก็จะทุกข์ระทมมากเลย และบ่อยครั้งเนี่ยถ้าเราทำความดีหรือว่าทำบุญกุศลเนี่ย และเราวางจิตวางใจไม่เป็น นอกจากไม่เปิดใจรับความจริง ที่ว่านี้แล้วเนี่ย ยังไปคิดว่าความดีที่เราทำเนี่ย บุญกุศลที่เราบำเพ็ญเนี่ย มันจะช่วยทำให้เรานะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะ ไม่เจอกับเหตุร้ายไม่เจอความพลัดพรากสูญเสีย อย่างนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะ เพราะว่าพอมัน เกิดความเจ็บป่วยเกิดความพลัดพรากขึ้นมา ก็จะคับแค้นใจ ก็จะผิดหวังอย่างรุนแรง ถ้ามีคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ นะ มันหรือขยันทำความดีไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีล นะ เรียกว่า ทุ่มทุนทุ่มเทนะ เพื่อการทำความดี แต่ว่าพอทำแล้วเนี่ยก็ ไปคาดหวังผลว่า นะจะต้องไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจจะต้องไม่มีเคราะห์ จะต้องไม่มีความเจ็บความป่วย ไม่มีความพลัดพรากสูญเสีย มีแต่โชคลาภ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยนะ หรือทำด้วย ความคาดหวังแบบนี้ อันนี้เนี่ย มันจะนำมาซึ่งความทุกข์มากเพราะว่ามันเป็นการวางจิตวางใจที่สวนทางกับความจริง นะมันขัดแย้งกับสัจธรรม เพราะแม้แต่พระอรหันต์ก็ดีนะพระพุทธเจ้าด้วย ก็ยังหนีความแก่ความเจ็บความป่วย ความพลัดพราก รวมทั้ง โลกธรรมฝ่ายลบอย่างอื่นอีกเช่นคำต่อว่าด่าทอ นะไม่ได้เลยไม่ต้องพูดถึงความตาย แต่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยพอทำดีแล้วเนี่ยไปคาดหวังนะ ว่าจะต้องไม่เจ็บไม่ป่วยนะจะต้องไม่พลัดพรากสูญเสีย อันนี้เนี่ย มันเป็นอันตรายทีเดียวนะเพราะว่าพอ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย จะยิ่งทุกข์กว่าคนทั่วไปสิ อย่างมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะ แกก็รักษาศีลมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นนะ นะบุหรี่ยาเสพติดก็ไม่ข้องแวะ การพนัน อบายมุขก็ไม่แตะ อย่าว่าแต่การ ฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การ ประพฤติผิดในกาม เที่ยวผู้หญิงก็ ไม่เคยทำนะอดกลั้นเอาไว้ เพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นบาป รักษาศีลมาอย่างเคร่งครัด แล้วก็ให้ทานทำบุญ สม่ำเสมอ ด้วยความเชื่อว่าเนี่ยจะทำให้มีอายุยืน นะมีสุขภาพดี นะไม่มี เคราะห์ไม่มีทุกข์ แต่ละวันหนึ่งเนี่ยพ่อตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็ง อยู่ในวัยกลางคน ก็ตกใจมากนะแล้วก็ผิดหวัง ว่าทำไมทำดีแล้วเนี่ย จึงต้องมาป่วย ทำไมความดี บุญที่ทำเนี่ย ไม่รักษาไม่คุ้มครอง รู้สึกเหมือนกับ ถูกทรยศนะถูกหลอก คับแค้นใจมาก ตลอดเวลาที่เจ็บป่วยนี่ก็ เต็มไปด้วยความก้าวร้าวเต็มไปด้วยความคับแค้น นะ ว่าทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดีแล้วก็อาละวาดใส่ผู้คนรอบข้างจนกระทั่งไม่มีใครเนี่ยอยากจะเข้าใกล้แม้กระทั่งหมอพยาบาล นะถึงเวลาตายก็ตายแบบไม่สงบ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ เป็นเพราะว่าเขาเนี่ย ทำแต่ความดีแล้วก็คาดหวัง คาดหวังผลลัพธ์จากความดีนะมากมาย จนเกินเลยไปจากความเป็นจริงหรือ จนสวนทางกับสัจธรรม ที่ถ้าเขาเปิดใจรับสัจธรรมนะ ยอมรับว่าเนี่ย ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้อง แก่ต้องเจ็บต้องป่วย แล้วก็ต้องตาย แล้วก็ทำใจแบบนี้ได้เนี่ยเขาก็จะไม่ไม่คับแค้นมาก ก็จะป่วยแต่กายนะแต่ว่าใจไม่ป่วย แต่ว่านี่เขา ไม่ได้ เข้าใจเรื่องสัจธรรมความจริง ว่าแม้กระทั่งพระพุทธเจ้านี้ก็ยัง ถูก เบียดเบียนด้วยโรคาพาธ หลายคนเป็นอย่างนี้นะ พอเพราะว่าตัวเองเป็นโรคร้ายทำไมถึงต้องเป็นฉัน นะฉันอุตส่าห์ทำความดี นะรักษาศีลมายุงก็ไม่ตบ ทานก็ให้ สม่ำเสมอทำไมท่านจึงต้องมา เจอโรคร้ายแบบนี้ หรือทำธุรกิจแล้วธุรกิจมันไม่เจริญไม่รุ่ง ขาดทุนมากมาย หลายคนก็คับแค้นนะ ไม่ได้เพียงแต่กลด่าชะตากรรมอย่างเดียวนะแต่บางทียัง ยังกลด่าไปถึงบุญกุศลที่ทำว่าทำไมถึงไม่รักษาฉัน ทำไมถึงไม่ช่วยฉัน มีคนจำนวนไม่น้อยนะ เวลาทำความดีแล้วก็ชอบ ทวงบุญคุณจากความดี ทำความดีเช่น ปล่อยนกปล่อยปลาเป็นประจำ หรือว่าทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงใครๆก็โกงกันฉันไม่โกง หรือว่าเอาใจใส่ดูแลญาติพี่น้องพ่อแม่ แต่พอเจอ อนิถารมณ์นะเจอเหตุการณ์ นะที่ไม่พึงปรารถนา เช่น มีปัญหาการเงินมีปัญหาสุขภาพ หรือว่า เจอเรื่องทะเลาะบาดหมางวิวาทกับผู้คนหรือว่ามีคนมาต่อว่า ก็คับแค้นใจนะว่าทำไมเนี่ย ทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำไม ความดีที่ฉันทำเนี่ย ทำแล้วต้องมาเจอแบบนี้ ที่จริงทำดีมันก็ได้ดีนะนะ แต่ว่าไอ้เรื่องที่ทำธุรกิจแล้วมันไม่เจริญหรือว่าขาดทุน หรือว่ามีเรื่องทะเลาะ บาดหมางกับผู้คนหรือถูกต่อว่าด่าทอเนี่ย มันไม่เกี่ยวความดีที่เราทำ ที่เป็นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต และที่จริงมันก็เป็นธรรมดาโลกด้วย ขณะพุทธเจ้านี่ไม่เคยเบียดเบียนใครนี่ก็ยังถูก ไม่ใช่แค่ต่อว่าด่าทอนะใส่ร้ายเลยนะ ใส่ร้ายว่าไปฆ่าคน เพราะอะไรเพราะมันเป็นสัจธรรมนะ ไม่มีใครในโลกที่จะรอดพ้นจากการ ถูกนินทาว่าร้ายได้ งั้นถ้าเราเข้าใจความจริงแบบนี้ว่าเนี่ยมันคือสัจธรรมมันคือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะกับมนุษย์ทุกคน เราก็จะไม่ตีโพยตีพายไม่โวยวายว่าทำไมทำดีไม่ได้ดี ทำไม บุญไม่รักษานะ เราก็จะยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็พิจารณาว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็หาทางแก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าแก้ได้ถ้าไม่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ยอมรับ เวลาทำความดีเราต้องต้องระมัดระวังนะ ว่า เราคาดหวัง ผลจากความดีมากเกินไปหรือเปล่า เราคิดจะทวงบุญคุณจากความดีมากเกินไปไหม ยิ่งกว่านั้นคือต้องเปิดใจรับสัจธรรมด้วย ไม่งั้นเนี่ย มันจะตีกลับนะ อย่างเมื่อสักสิบห้าสิบปีก่อนเนี่ยมันมีไฟไหม้ที่จังหวัดสุรินทร์ บ้านเรือนถูกเผาผลาญไปเป็นร้อยหลังคา ก็มีคนนับพันเนี่ยนะสิ้นเนื้อประดาตัว ก็มีคนหนึ่งเนี่ยอาจจะหลายคนด้วย มาพูดเข้าหูหลวงปู่ดุลอตุโลนะ หลวงปู่เนี่ยท่าน อยู่วัดบุรพารามเนี่ยกลางเมืองสุรินทร์ มีคนหนึ่งก็ ตัดพ้อว่าเนี่ย ปู่ย่าตายายเขาก็ ทำบุญเยอะนะ พ่อแม่เขาก็ช่วยสร้างวัด ตัวเขาเองก็ ทำบุญไม่ได้ขาด ทอดผ้าป่าทอดกฐินก็ร่วม แต่ทำไมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ คือว่าถูกไฟเผาผลาญบ้านเรือน ทำไมธรรมะ ทำไมบุญไม่รักษาทำไมธรรมะไม่คุ้มครอง แล้วก็ลั่นวาจาต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำบุญไม่เข้าวัดแล้ว ผิดหวังอย่างแรงนะ ไปคาดหวังจากบุญ มาก แล้วพอไม่ได้เนี่ยผิดหวัง หลวงปู่ดูลท่านฟังแล้วก็พูด เตือนว่าเนี่ย ธรรมะมันไม่ได้ช่วยใครในลักษณะนั้น แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยความอันตรธานความวิบัติความเสื่อมความพลัดพรากเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อยู่ประจำโลก ทีนี้คนที่มีธรรมะคนที่รู้ธรรมะเนี่ยเมื่อเจอภาวะเช่นนั้นแล้วจะวางใจอย่างไรจึงไม่เป็นทุกข์อย่างนี้ต่างหากนะเป็นหน้าที่ของธรรมะ ไม่ใช่ว่าธรรมะจะช่วยไม่ให้แก่ไม่ให้ตายไม่ให้หิวไม่ให้ไฟไหม้ ไม่ใช่อย่างนั้น ให้เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าปฏิบัติธรรมแต่การทำบุญทำกุศลนะต้อง ต้องเปิดใจให้เห็นความจริงด้วย เห็นความจริงว่าเนี่ยความอันตรธานความวิบัติความพลัดพรากความเสื่อมสลายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประจำโลก ในบทอภิณหปัจจเวกนี่ก็ชัดอยู่แล้วนะเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะพลัดพรากสูญเสียจากของรักของชอบใจทั้งนั้น อันนี้นี่คือความจริงคือสัจธรรมนะที่เราต้อง เปิดใจแล้วก็ซึมซับรับ เอาให้มัน แน่น แน่นหนาอยู่ใน ในจิตใจของเรา อย่าขยันแต่ทำความดีนะ ทำความดีก็ดีแล้วนะแต่ให้เปิดใจรับความจริงด้วย ไม่งั้นมันจะ มีความคาดหวังที่ผิดๆที่สวนทางความเป็นจริงหรือสวนทางกับสัจธรรม แล้วความเข้าใจผิดนี่แหละมันก็จะวกกลับมาทำร้ายเรา ทำให้คับแค้นใจในยามที่ ป่วย ในยามที่พลัดพราก หรือว่าถึงกับ ปฏิเสธบุญกุศลไปเลย นี่ถ้าเกิดว่าเราเปิดใจรับความจริงนะ ว่ามันเป็นธรรมดา อย่างเหมือนกับที่ได้ พิจารณาในบทอภิณหปัจจเวกเนี่ย พอถึงความเจ็บความป่วยเกิดขึ้นนะ ก็จะไม่ทุกข์ระทมมาก อาจจะ ตกใจสักพัก แต่แล้วก็กลับได้สติ แล้วก็ยอมรับมันได้ เจอความพลัดพรากสูญเสียนะ ไม่ว่าคนรักหรือของรัก นะก็ยอมรับได้ เพราะ เพราะว่า รู้อยู่แก่ใจแล้วนะว่ามันเป็นธรรมดาโลก อย่างที่เล่าเคยเล่าถึงนาง เคยเล่าถึง ภรรยาของพันธุละเสนาบดีนะ ที่สูญเสีย นะสามีแล้วก็ลูกถึงสามสิบสองคนนะสิบหก สิบหกคู่ ฝาแฝดสิบหกคู่ แต่ก็ตั้งสติได้ไม่ฟูมฟายไม่ ไม่ร้องห่มร้องไห้ นะ ก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองในการประเคน อังคาส ภัตตาหารให้กับพระสารีบุตร นะ แล้วก็พระโมคคัลลานะได้ตามปกติ เพราะว่าเธอเนี่ยนางมาริกาเนี่ย เข้าใจความจริงของชีวิตว่าเนี่ยสิ่งที่มีทั้งหมดเนี่ยนะ สักวันหนึ่งก็ต้องสูญเสียไป เรียกว่า ถ้าไม่จากเป็นก็จากตาย นะการที่นางมาริการะลึกถึง ความจริงข้อนี้เสมอเนี่ยก็ทำให้เวลาเจอเหตุร้ายเนี่ย ก็ตั้งสติได้ทัน ไม่เอาแต่ทุกข์ระทมฟูมฟาย พวกเราเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่เกิดเหตุร้าย นะแต่ก็ต้อง เผื่อใจไว้ ว่าเราทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว พิจารณาความเป็นจริงอย่างนี้เสมอ รวมทั้งเรียนรู้จากข่าวสาร นะ ของผู้คนคนนั้นคนนี้ที่เขาสูญเสีย นะที่เขาเจอเหตุร้าย แล้วก็เตือนใจหรือย้ำกับตัวเองว่านี่มันเป็นธรรมดา รวมทั้งการที่เราพิจารณาระหว่างที่เราเจริญสติไปด้วยเนี่ย นะดูกายดูใจเห็นความ เห็นสัจธรรมจากกายและใจที่มันแสดง นะโดยเพราะความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อันนี้แหละที่มันจะช่วยทำให้ความจริงเนี่ยหรือสัจธรรมมันซึมซับเข้าไปในจิตใจของเรา และทำให้เกิดปัญญา จนกระทั่งเมื่อมันเกิดเหตุร้ายขึ้น ก็ยอมรับได้ เพราะว่าเผื่อใจไว้แล้ว หรือเพราะตระหนักชัดว่ามันเป็นธรรมดาโลกอย่างนั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อเรา หันมาสนใจพุทธศาสนามาปฏิบัติธรรมแล้วก็อย่าทำแต่ความดี นะต้องให้ฝึกจิตให้เห็นความจริงด้วย ชีวิตจึงจะจิตใจจึงจะไกลจากความทุกข์